ไปกันค่ะ ช่วงเลิกงานก่อนเข้าบ้าน ออกไปเดินเล่นดูเป็ด ไปจับเป็ดลาบกินกัน <laughs> จะมีเป็ดไหมเนาะ ว่าจะเอาอาหารให้ ไม่ ไม่มีอาหารมาให้มันเลย เป็ดค่ะเป็ด เป็ดกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา <laughs> สนุกไหมคะ <laughs> มาแล้วสองตัว เนี่ยค่ะ จะออกมา ถ้าได้ยินเสียงเรามันก็จะออกมาหาอาหารกิน เดินถึงแล้ว อ่า ตอนนี้เราไปดูจุดชมวิวกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิว ดูหน่อยว่าสวยหรือเปล่า เดินเหนื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็มานั่งพักหน่อย มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยค่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกดิน ค่ะ โอเค ถึงแล้ว จบแล้วค่ะ จบแล้ว ขอบคุณนะคะ